ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัตนประชารักษ์ โรงพยาบาลแห่งที่ สิบ ในสังกัดสำนักการแพทย์ กรุงเทพมหานคร ที่ให้บริการประชาชนฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ในเขตคลองสามวา และพื้นที่ใกล้เคียง ย้อนเวลากลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา พระธรรมวชิรคุณาธาร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร เห็นว่าเป็นปีมหามงคล สมควรสร้างโรงพยาบาลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยนายใหญ่และนางเพ็ญแขลิ่มทอง ได้บริจาคที่ดิน สิบ ไร่ นางประดับโกมุตและผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคอีก สิบ ไร่ รวมเป็น ยี่สิบ ไร่ เพื่อก่อสร้างโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอก และฉุกเฉินของโรงพยาบาลคลองสามวา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กรุงเทพมหานคร ได้ก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลคลองสามวา ลักษณะอาคารผู้ป่วยนอก จำนวนหนึ่งหลัง โดยเป็นโรงพยาบาลแห่งที่ สิบ ในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ในเขตคลองสามวา เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออกและพื้นที่ใกล้เคียง ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้จัดพิธีเปิดให้บริการผู้ป่วยนอกอย่างเป็นทางการ โดยมีผู้ป่วยมารับบริการเฉลี่ย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ รายต่อวัน ต่อมาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กรุงเทพมหานครได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา เรื่องการแบ่งส่วนราชการในหน่วยงาน และการกำหนดอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการกรุงเทพมหานคร กำหนดอำนาจหน้าที่ของโรงพยาบาลคลองสามวา ในการบริการรักษาผู้ป่วย ส่งเสริมสุขภาพอนามัย และป้องกันโรค ฟื้นฟูสุขภาพและสมรรถภาพ สนับสนุน ค้นคว้า วิจัยทางการแพทย์ และพัฒนางานวิชาการ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงพยาบาลคลองสามวา ได้มีบทบาทสำคัญในการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และดูแลรักษาผู้ป่วยในศูนย์พักคอยเขตสะพานสูง โรงพยาบาลคลองสามวา มีความมุ่งมั่นพัฒนาจนได้รับรางวัลหน่วยงานราชการต้นแบบระดับทอง โครงการอาคารราชการต้นแบบด้านการจัดการน้ำเสีย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานครได้รับงบประมาณจำนวน สอง พันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท เพื่อก่อสร้างอาคารผู้ป่วยในขนาด สองร้อยห้าสิบ เตียง ประกอบด้วยอาคารโรงพยาบาลจำนวนหนึ่งอาคาร สองทาวเวอร์ สูง สิบ ชั้น และชั้นใต้ดิน หนึ่ง ชั้น แยกเป็นพื้นที่การรักษาพยาบาล และพื้นที่สำนักงานบุคลากรทางการแพทย์ และอาคารจอดรถ แปด ชั้น และชั้นใต้ดิน หนึ่ง ชั้น สามารถจอดรถได้จำนวน หกร้อยยี่สิบเก้า คัน โดยใช้เวลาสร้าง สาม ปี ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลคลองสามวา ได้ผ่านเกณฑ์พัฒนาประเมินขั้นสอง จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สอง เมษายน ได้จัดพิธีเททองหล่อพระประจำโรงพยาบาล พร้อมเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล ในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานชื่อโรงพยาบาล รัตนประชารักษ์ หมายถึง โรงพยาบาลที่เป็นแหล่งรักษาประชาชนอันยอดเยี่ยม และพระราชทานราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธย สจุด ทจุด ประดับที่ป้ายชื่อโรงพยาบาล พร้อมเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ เปิดอาคารโรงพยาบาลรัตนประชารักษ์ ในวันพฤหัสที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลรัตนประชารักษ์ เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลรัตนประชารักษ์ มุ่งมั่นพัฒนาทางด้านการแพทย์ และการบริการเพื่อประชาชน ดำเนินงานโดยเห็นประโยชน์สูงสุดของผู้ป่วยเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีคุณภาพสูงสุด และบริการที่ครบครัน ด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อสร้างสังคมที่มีสุขภาพดี และมีความสุขอย่างยั่งยืน มุ่งสู่โรงพยาบาลทุติยภูมิระดับสูง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด